ถวายข้าวพระพุทธกันค่ะ อันนี้ทำเองนะ ป่าหิมพานต์ นี่ทำเอง ตั้งชื่อว่าอะไรดี ทานกับข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวถวายพระพุทธก่อนนะ ถวายพระพุทธก่อน ข้าวต้ม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjemi. ข้าพเจ้าขอบูชาโภชนาอาหารพร้อมด้วยแกงกับและน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า Sesaṃ maṅgalaṃ yācāmi. ข้าพเจ้าขอส่วนที่เหลือเป็นมงคลนี้จากพระรัตนตรัย ไม่ทานอย่างเล่นๆ ด้วยเห็นผิด ไม่ทานเพราะหลงติดรสอาหาร ไม่ทานเพื่ออวดโอ้โชตการ ไม่ทานแต่งสังขารให้โสภา แต่ทานเพื่อตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยังชีวีดำเนินไปในเบื้องหน้า เพื่อป้องกันความลำบากทางกายา เพื่ออนุเคราะห์พรหมจริยาประพฤติธรรม เพื่อระงับเวทนาเก่าให้เสื่อมหาย เพื่อไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดซ้ำ เพื่อสะดวกแห่งกายไร้โทษนำ เพื่ออยู่ประจำเป็นผาสุกทุกคืนวัน Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ ทานข้าวอย่างมีสติสัมปชัญญะนะคะ ตามรู้ตามเห็นอาการของกายกับใจในปัจจุบันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่แน่นอนเป็นทุกข์ควบคุมไม่ได้ อย่าลืมนะคะ สู้ๆ นักสร้างบุญบารมีทั้งสามโลก คุณหมอแล้วก็พยาบาล ผู้ป่วยโควิด-19 แล้วฮะ แล้วก็ทุกท่านที่มีผลกระทบนะคะ กับโควิด-19 สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ทานข้าวต้องเจริญสติสัมปชัญญะไปด้วยนะคะ นี่ทำเองนะเนี่ย บอกสูตรไปแล้วนะ ติดตามเอา